ฝากติดตามช่องพาลูกสาวเที่ยวด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้พวกเราอยู่ลานกางเต็นท์สวนไควะนครนายกเราจะมากางเต็นท์เป็นเวลาหนึ่งคืนอีกสองวันนะครับเดี๋ยวลุงพลพาไปชมบรรยากาศของลานกางเต็นท์สวนไควะกันครับผมไป ทุกคนครับซ้ายมือลุงพลนะครับตรงประตูตรงนั้นก็คือทางเข้า สวนไควะนะครับผมไปครับเดี๋ยวลุงพลแพนลานจอดรถให้ครับซ้ายมือทางเข้านะครับเมื่อแพนมาทางขวามือเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นลานจอดรถเลยครับผมลานจอดรถนี้กว้างขวางมากนะครับผมสุดไปถึงตรงกลางของลานเลยลานกางเต็นท์สวนไควะอันนี้จะติดกับน้ำตกกะอ่างด้วยนะครับเดี๋ยวลุงพลพาไปดูครับหลังจากที่พาไปชมโซนกางเต็นท์ทั้งสามโซนแล้วนะครับผมทุกคนครับลานกางเต็นท์ของสวนไควะนี้จะมีหลักๆนะครับสามโซนนะครับเดี๋ยวลุงพลพาไปดูกันครับว่าสามโซนนี้มีอะไรบ้างนะครับโซนที่หนึ่งนี้จะอยู่บนหน้าผาตรงนี้นะครับก็เดินผ่านน้ำตก ด้านขวามือลุงพลไปเลยครับ นี่ครับ ลานตรงหน้าผานะครับจะผ่านตรงร้านขายกาแฟด้วยนะครับผมอ่าไปอ่าขึ้นไปตรงทางรถไฟเลยครับ อ่าป่ะขึ้นไปดูลานกางเต็นท์หน้าผาลานที่หนึ่งกันครับ ลานกางเต็นท์ตรงหน้าผาตรงนี้ก็จะ ปีนป่ายหน่อยนะครับ อ่าเนี่ยครับขึ้นบันไดไปด้านบนนี้เลยครับ ตอนนี้คนก็ เริ่มมากางแล้วนะครับทุกคน โอเค และนี่คือบรรยากาศลานกางเต็นท์จุดที่หนึ่งครับตรงหน้าผานะครับ ตะกี้นี้พวกเราก็อยู่ด้านล่างนะครับเดินขึ้นมาตรงทางรถไฟเนี่ยครับผมนี่ครับ เหลืองพลแพนให้ดูนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเก้าโมงนะครับ อากาศตอนนี้ก็อยู่ที่ยี่สิบเก้าองศาครับ ลานกางเต็นท์บนนี้นะครับสามารถขับรถขึ้นมา ด้านบนได้เลยนะครับทุกคนนะครับ จะสุดไปทางด้านในครับลานบนหน้าผาบนนี้นะครับก็จะมีห้องน้ำ บริการให้คนที่มากางเต็นท์ด้วยนะครับเดี๋ยวลุงพลพาไปดูครับ ทางเดินบนหน้าผาก็จะ สายลุยหน่อยนะทุกคนอ่ะไปเดินไปทางซ้ายมือเลยนี่ครับ โอเคเดินขึ้นบันไดไปเลยลูก ลานกางเต็นท์บนหน้าผานะครับจะเป็นชั้นๆนะครับคนที่มากางเนี่ยสามารถเลือกชั้นแต่ละระดับกางได้เลยครับทุกคน ตอนนี้ ลุงพลพา มาถึงห้องน้ำแล้วนะครับ นี่ครับ นี่คือบรรยากาศห้องน้ำนะครับน้องเฟรมดูซิมีห้องน้ำกี่ห้องลูก อ่าเดี๋ยวตามน้องเฟรมไปเลย ทั้งหมดมีห้องน้ำสามห้องนะครับ ทุกคนครับแต่ ห้องน้ำบน ลานกางเต็นท์บนหน้าผานะครับจะไม่ได้แยกหญิงแยกชายนะครับก็คือเข้ารวมครับ บนลานกางเต็นท์ลานที่หนึ่ง นะครับก็จะมีประมาณนี้ครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูลานที่สองต่อครับทั้งหมดจะมีอยู่สามลานนะ อ่าลงตรงนี้เลยไป ก็จะลงเป็นชั้นๆนะครับ ลงเป็นชั้นๆมา โอเค นั่นแหละครับผม ลานกางเต็นท์ตรงหน้าผานะครับสามารถมาตรงชั้นลอยนะครับเพื่อที่จะมาดูวิว ด้านบนได้ด้วยนะครับผมเนี่ยครับฟังเสียงน้ำตกนะครับข้างๆกับร้านขายกาแฟของสวนไควะได้นะครับ นะครับผมเห็นภูเขาด้วยครับทุกคนสวยงามมากครับ อ่าแล้วมุมตรงนี้นะครับของลานกางเต็นท์เนี่ย บนหน้าผาเนี่ยสามารถลงไปทะลุ ถึง คาเฟ่ได้ด้วยนะครับโอเค อันนี้ครับก็สามารถลงมาเดินดู วิวของน้ำตกตรงนี้ได้น้องเฟรมเดินไปดูวิวน้ำตกเลยไหน เนี่ยครับ
นี่
วิวน้ำตกก็สวยงามมากครับ
มีปลาไหมอ่ะ
นี่
เฮ้ยมีปลาตัวน้อย
ไหนมีปลาด้วยเหรอ โอ้ข้างๆกับน้ำตกนะครับก็จะมีห้องน้ำบริการด้วยนะครับนี่ครับก็จะมีหลุมล้างหน้านะครับตรงนี้ อ่าใช่โอเคลูกอ่าตรงนี้อะไร
ห้องน้ำชาย
ห้องน้ำชายอ๋ออันนี้ห้องน้ำชายครับ ห้องน้ำชายหญิงตรงนี้จะเป็นห้องน้ำรวมนะ ห้องน้ำตรงนี้จะอยู่ข้างหลัง คาเฟ่กาแฟนั่นเองส่วนนี้เป็นหลุม ใช่อันนี้เป็นหลุมซิงค์ล้างจานใช่ไหมลูกโอเคทางกลางเต็นท์ที่อยู่ตรงหน้าผานะครับห้องน้ำอีกจุดหนึ่งก็จะอยู่ข้างหลังคาเฟ่นี่เลยครับ เนี่ยครับข้างหลังคาเฟ่ ใครจะไม่ขึ้นไปข้างบนก็ได้นะครับลงบันไดลงมานะครับจากลานกลางเต็นท์ตรงหน้าผาเนี่ยเพื่อจะมาเข้าห้องน้ำตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเค อ่าส่วนจุดด้านหน้านะครับตรงกวางตะกี้นี้ก็คือจุดที่เราถ่ายรูปขาเข้ามานั่นเองครับ นะครับเดี๋ยวลุงพลแพนดูให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนอีกสองจุดลานกลางเต็นท์นะครับของสวนไควะเดี๋ยวพาลงอีกฝั่งหนึ่งดีกว่าครับตรงทางรถไฟตรงนี้ครับเราขึ้นมาแล้ว ทุกคนจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งด้วยครับสามารถลงไปทางคาเฟ่กาแฟก็ได้ครับอ่ะไป นะครับตอนนี้ลุงพลลงมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับเนี่ยครับ ลานกลางเต็นท์ตรงหน้าผาสามารถลงได้สองมุมนะอีกมุมหนึ่งก็คือทางรถไฟที่ลุงพลพาไปตะกี้นี่เองครับ มุมนี้ก็คือมุมด้านหน้านะครับของคาเฟ่ครับ อ่าตอนนี้น้องเฟรมก็กำลังเดินไปจุดกางเต็นท์จุดที่สองนะเดี๋ยวเราไปโซนที่สองกันต่อเลยครับ โซนที่สองนี้เดินตรงมาเลยนะครับผมเพื่อข้ามมาฝั่งน้ำตกเลยครับ อ่านะครับด้านหลังแม่น้อยเนี่ยครับก็คือโซนกางเต็นท์โซนที่สองครับโซนนี้นะครับจะติดกับน้ำตกนะครับที่ไหลมาจากหน้าผาของน้ำตกกาอ่างนะครับเดี๋ยวลุงพลพาไปดูครับ โซนนี้นะครับสามารถกางได้ตั้งแต่ต้นสวนไควะเลยนะครับลากยาวนะครับไปจนถึงตรงหน้าผาของน้ำตกกะอ่างนู่นเลยครับ ไปเนี่ยครับตอนนี้แม่น้อยกำลังพาพวกเรานะครับไปดู ลานกางเต็นท์โซนที่สองนะครับ เนี่ยครับโซนนี้ครับตลอดทั้งโซนก็จะติดกับ น้ำตกที่ไหลมาจากหน้าผาน้ำตกกะอ่างนะครับอ่าเดี๋ยวลุงพลแพนให้ดูเนี่ยครับ แม่น้อยเดินตรงขึ้นไปตรงหน้าผา แรกเลยลูกป่ะ อ่าแม่ลองเดินไปตรงหน้าผานี้สิ โอเคเนี่ยครับ น้ำตกตรงนี้ก็ มีน้ำนะครับสามารถเล่นได้ครับ เดี๋ยวพาไปดูลานทั้งหมดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพาไปเล่นน้ำครับ นี่ครับนี่คือลาน โซนที่สอง ที่เป็นติดกับน้ำตกนะครับ เข้ามาจากลานกางเต็นท์โซนที่สองนะครับที่ใกล้น้ำตกนะครับจะมีแค่นะครับให้พวกเราเนี่ยมานั่งกินข้าวนะครับหรือว่าสั่งส้มตำมากินกันได้นะครับมีหลายแค่เลยครับผมแค่อันนี้ก็จะแค่ละหนึ่งร้อยบาทนะครับ เนี่ยครับก็จะติดกับ น้ำตกตรงไปเรื่อยเลยครับนะครับด้านหน้าครับเราจะเห็นหน้าผาของน้ำตกกาอ่างแล้วครับ น้ำใสน่าเล่นมากนะครับเช้าๆเนี่ย ใช่ครับเพราะว่าต้นทางเนี่ยช่วงเช้ายังไม่ค่อยมี ใครมาเล่นน้ำนะครับน้ำก็เลยยังไม่ขุ่นเท่าไหร่ นะครับ ก็เดินขึ้นมาจากข้างลำธารแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปหน้าผากันครับ ตามแม่น้อยไปเลยครับเพื่อจะไปหน้าผาของน้ำตกกะอ่างนะครับ อ่าส่วนอันนี้ก็จะเป็นป้ายนะครับก็คือซุ้มหนึ่งร้อยตามที่ลุงพลบอกนะครับแค่ห้าสิบเนาะแล้วก็งดปิ้งย่างริมลำธารนะครับแล้วก็งดสูบบุหรี่ริมลำธารครับผมอ่ะปะ ไปนิดเดียวก็จะถึงน้ำตกกะอ่างแล้วครับ แค่ก็จะยาวตลอดตั้งแต่ลุงพลพาเดินมาตะกี้นี้นะครับ นี่ครับ ช่วงเช้าเนี่ย คนยังมาเล่นน้อยนะครับ น้ำก็จะใส อ่าถึงแล้วครับน้ำตกกะอ่าง นี่ครับนี่ โอ้โหสวยงามมาก นี่ครับ อ่าแม่น้อยอยู่ตรงนี้ก่อน นี่ครับน้ำตกกะอ่างครับลุงพลแพนให้ดูครับลงเล่นน้ำได้นะครับเดี๋ยวพลพาไปดูบูนบนหน้าผาด้วยครับนี่ครับ น้ำตกกะอ่างนะครับจะอยู่ด้านหลังของสวนไควะนะครับแล้วก็จะมีทางเดินนะครับข้ามน้ำตกนะครับซึ่งตรงนี้ครับเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยครับ อ่าเดินลุยมาได้ลูกโอ้น้ำเย็นมาก เนี่ยครับ เดี๋ยวลุงพลพา แม่น้อยกับน้องเฟรมครับเดินข้ามน้ำตกกะอ่างนะครับ เพื่อที่จะไปดู วิวบนหน้าผาเมื่อตะกี้นี้นะครับ โอเคอ่าเดินมาเลยลูก นะครับ หน้าผาก็จะเดินไปทางด้านนู้นนะครับไปเดี๋ยวลุงพลพาไป เดินลัดเลาะไปเลยเดี๋ยวแม่น้อยกับน้องเฟรมข้ามหินตรงนี้มาก็จะถึงโซนหน้าผาที่ลุงพลบอกไว้ตั้งแต่ข้างต้นแล้วครับ เนี่ยครับผม หันไปด้านหลังนี้คือทางที่ลุงพลข้ามมาจากด้านนู้นนะทุกคนครับตอนนี้น้องเฟรมและแม่น้อยนะครับก็มาอยู่ตรงบริเวณหน้าผาแล้วครับ นี่คือหน้าผาของน้ำตกกาอ่างนะครับ เสียงน้ำตกฟังเพราะมากครับนี่ครับ สวยงามครับน้ำตกกาอ่างนะครับจะไหลลงไปถึงลำธารด้านล่างเลยครับที่ลุงพลพาดูตั้งแต่ต้นโซนกางเต็นท์โซนที่สองนะครับผมเนี่ยครับ ทุกคนครับน้ำตกกะอ่างเนี่ยสามารถเดินขึ้นไปบนหน้าผาได้สองจุดนะครับก็คือทางด้านซ้ายที่ลุงพลเข้ามากีนี้นะครับกับทางด้านขวาแต่ลุงพลขึ้นไปทางด้านขวาแล้วก็ลบวนไปด้านซ้ายนะครับ อ่าตอนนี้แม่น้อยกับน้องเฟรมนะครับกำลังข้ามลำธารน้ำตกกะอ่างมาเพื่อที่จะขึ้นไปบนหน้าผานะครับเดี๋ยวไปชมวิวบนหน้าผากันว่าสวยขนาดไหนนะครับ อ่าป่ะ เนี่ยครับ อ่าป่ะ อ่าตอนนี้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยครับเดี๋ยวเดินวนซ้ายไปเลยครับนี่ครับ ทางก็จะเป็นทางเท้านะครับ มีให้เหยียบนิดเดียวครับประมาณ หกสิบเซนนะเนี่ยครับ ตอนนี้เราเดินลัดเลาะขึ้นมา เหยียบที่แห้งอะลูกไม่ลื่นหรอกลูก นี่ครับ ตอนนี้เราใกล้มาถึงจุดสูงสุดของน้ำตกกะอ่างแล้วนะครับ อ่าตอนนี้แม่น้อยก็ขึ้นมาอยู่จุดสูงสุดของน้ำตกกะอ่างแล้วครับโอ้โหอ่า ชมบรรยากาศข้างบนกันเนี่ยครับ นี่คือบรรยากาศด้านบนของน้ำตกกะอ่างนะครับ โอ้สวยงาม ตอนนี้น้องเฟรมกับแม่น้อยก็มาอยู่ด้านบนของน้ำตกกะอ่างแล้วนะครับเดี๋ยวลุงพลแพนให้ลงไปดูด้านล่างครับ เนี่ยครับ จุดด้านหน้าตรงนู้นก็คือจุดที่ลุงพล เดินข้ามตรงที่เด็กๆเล่นมาเนี่ยครับผมแล้วก็มาขึ้นตรงวนซ้ายมานะครับนี่ครับ อ่าตอนนี้สองแม่ลูกก็ใกล้เดินข้ามมาถึงอีกฝั่งนึงแล้วนะครับอ่าป่ะเดี๋ยวเดินวนซ้ายไปเลยแม่ป่ะโอเค ทุกคนครับตอนนี้พวกเราก็เดินวนซ้าย จากจุดบนสุดของน้ำตกกะอ่างเพื่อลงไปด้านล่างตอนที่ขึ้นมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับ อ่าเดินระวังนะครับ ตรงนี้จะลื่นหน่อยครับผมโอ้ยโอ้ยนั่นนั่น เห็นไหมเห็นไหมนะครับเดี๋ยวเดินลงไปข้างล่างแล้วก็ข้ามตรงสะพานตะกี้นี้อีกรอบนึงก็จะ ไปถึง สวนใครวะ ลานกลางเต็นท์ลานที่สามแล้วครับผม เราก็เดินกลับไปที่เดิมเลยครับ ตอนนี้แม่น้อยกับน้องเฟรมนะครับก็ กำลังเดินข้าม น้ำตกกะอ่างนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้แม่น้อยก็กำลังเดินข้ามลำธารมาเพื่อจะไปลานกลางเต็นท์จุดที่สามนะครับ อ่ะไป โอเค ส่วนตรงจุดนี้นะทุกคนจะเป็นจุดให้เช่าเสื้อชูชีพนะครับแล้วก็ห่วงยางครับผม ราคาไม่แพงนะครับก็สิบยี่สิบครับน้ำตกกะอ่างจะมีทั้งจุดตื้นแล้วก็จุดลึกนะทุกคนควรจะใส่เสื้อชูชีพนะครับ ทุกคนครับหลังจากที่ลุงพลพาไปชมน้ำตกกะอ่างมานะครับกับจุดลานกางเต็นท์ลานที่สองตอนนี้นะครับหลังของแม่น้อยโซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนลานกางเต็นท์โซนที่สามลานกลางแจ้งนั่นเองครับผมอันนี้คือลานกลางแจ้งด้านในนะครับลานกลางแจ้งด้านในเนี่ยก็จะวิวสวยนะครับเนี่ยครับ จะติดกับวิวด้านหลังที่เป็นหน้าผาเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้แม่น้อยกับน้องเฟรมนะครับพาไปชมลานกางเต็นท์ลานที่สามกลางแจ้งโซนตรงกลางดูครับผม เพิ่มเติมครับครับทุกคนนี่คือลานกางเต็นท์โซนที่สามลานกลางแจ้งนั่นเองครับนี่ครับลานตรงนี้นะครับจะกว้างขวางนะครับแล้วก็รองรับ จุด กางเต็นท์ได้ค่อนข้างหลายเต็นท์เลยนะครับนะครับ ใช่ ส่วนใหญ่เป็นหญ้านะครับตรงกลางนะครับนี่ครับ เดี๋ยวพลแพนช้าๆให้ชม จุดลานกางเต็นท์โซนที่สามนะครับเป็นลานกลางแจ้งนะครับนี่ครับ นี่ครับ ส่วนบ้านที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเขาไม่ได้ให้ให้เช่าแล้วใช่ไหมแม่ ใช่ ทุกคนครับข้างหลังลุงพลนี้ก็คือเต็นท์ของลุงพลนั่นเองลุงพลเลือกจุดกางเต็นท์จุดนี้นะครับจุดลานกางเต็นท์โซนที่สามก็คือ ลานกลางแจ้งนั่นเองครับแต่ลุงพลเลือกนะครับต้นต้นลานเลยครับต้นลานตรงนี้ข้อดียังไงนะครับ ข้อดีของกลางจุดตรงนี้นะครับหนึ่งก็คืออยู่ใต้ร่มเงาของต้นไม้นั่นเองจุดนี้จะร่มทั้งวันนะครับเนี่ยครับลุงพล ก็เลยกางจุดนี้ครับแต่ข้อเสียของจุดนี้คือตรงเนี้ยมันจะเป็นหินนะทุกคน เนี่ยครับบางอันจะเป็นหินนะครับจะตอกสมอยากหน่อยลุงพลตอกกว่าจะจมนะบางจุดจะโดนรากของต้นไม้ด้านหลังตรงนี้ด้วย แต่ก็โอเคครับก็ขยับได้ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมแม่โอเค เนี่ยครับ หากใครมาสวนไควะนะครับถ้าเอ่อไม่อยากวุ่นวายมากนะลุงพลแนะนำให้กางตรงนี้ดีกว่าครับ ตรงนี้ร่มทั้งวันอ๋อทุกคนครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับจุดที่ลุงพลกางจุดเนี้ยข้อดีก็คือ อ่าจุดที่ลุงพลกางเต็นท์จุดนี้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยครับด้านตรงเนี้ยครับคือจุดขายอาหารแล้วก็ขายเครื่องดื่มขายขนมพวกนี้ครับจะอยู่ใกล้กับ ที่ลุงพลกางแค่นี้เองครับ ไม่เกิน สิบถึงยี่สิบ เมตรเนาะ เนี่ยครับ ทุกคนครับและประการที่สามนะครับที่ลุงพลเลือกจุดกางเต็นท์จุดนี้ก็คืออะไรเอ่ยแม่น้อย
ไปห้องน้ำ
ถูกต้องครับอยู่ใกล้ห้องน้ำ เนี่ยครับเดี๋ยวให้แม่น้อยพาไปดูครับว่าอยู่ใกล้ห้องห้องน้ำมันสะดวกครับผมหนึ่งสะดวกใกล้ห้องน้ำนะครับ สองใกล้ ที่กินข้าวนะครับสามแล้วก็สามารถกางในร่มได้ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวให้แม่น้อยพาไปชมห้องน้ำนะครับ
ด้านหน้าจะเป็นห้องน้ำผู้หญิง
ใช่ ส่วนซ้ายมือนี้ก็จะ เป็นโซนเข้าห้องน้ำผู้ชายนะครับนี่ อ่าเนี่ยครับที่ล้างจาน ที่ล้างจานก็จะมีสองหลุมนะครับส่วนห้องน้ำผู้ชายนะครับนี่ ด้านหลังครับ ห้องอาบน้ำนะครับส่วนที่ ทำธุระเบาก็เดินอ้อมไปด้านหลังด้านนู้นเลยครับนี่ครับ ไปดูห้องน้ำผู้หญิง
อันนี้ห้องน้ำจะมีห้องน้ำสำหรับ ที่
คนพิการด้วยนะครับอ่า ส่วนห้องน้ำผู้หญิงก็มีหลายห้องนะครับพอเพียงครับนี่ครับ ห้องน้ำแต่ละห้องนะครับก็จะสามารถอาบน้ำก็ได้นะครับแล้วก็ทำธุระหนักเบาได้นะครับ ห้องน้ำสะอาดสะอ้านนะครับ นะครับ ห้องน้ำผู้หญิงมีด้วยกันสิบเอ็ดห้องนะครับสำหรับโซนตรงกลางโอเคถือว่าเยอะมาก
เยอะ
เนาะโอเคครับ
เดี๋ยวลุงพลแพลนให้ชมบรรยากาศจุดที่ลุงพลตอกสมอกางเต็นท์ให้ทุกคนชมอีกรอบหนึ่งนะครับ จุดนี้ใกล้โซนขายของกิน ใกล้ห้องน้ำ และที่กางร่มทั้งวัน ลุงพลแนะนำเลยครับจุดนี้
ส่วนพัดลมลุงพลเอามาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เช่าตัวหนึ่งที่นี่บริการเช่าพัดลมนะครับหนึ่งร้อยบาทต่อวันค่ามัดจำสองร้อยนะครับพัดลมเนี่ยถ้าเราคืนวันกลับค่ามัดจำเราจะได้คืนทันทีนะครับสองร้อยบาทครับ ทุกคนลุงพลลืมบอกค่าบริการกางเต็นท์ที่นี่เลยครับที่นี่นะครับกางเต็นท์นะครับผู้ใหญ่คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะทุกคนส่วนเด็กที่ยังไม่ถึงสิบห้าขวบนะครับฟรีครับทุกคนอ่า ทุกคนครับตอนนี้พวกเราก็พร้อมที่จะมาเล่นน้ำแล้วนะครับเดี๋ยวพวกเราจะมาเล่นน้ำตกกะอ่างนะครับที่อยู่ด้านหลังของสวนไควะเนี่ยแหละครับผมเดี๋ยวเราเดิน เลาะขวานี่ไปก่อนเลยครับผม เนี่ยครับทุกคนเดี๋ยวจะให้แม่น้อยนะครับ เดินเลาะทางขวานี้ขึ้นไป เล่นด้านบนของหน้าผาตรงนู้นก่อนเลยนะครับนะครับ เดินเลาะขวาขึ้นไปนะครับจะมีทางเดิน เพื่อที่จะไปหน้าผานะครับจากที่ลุงพลพามาเมื่อช่วงต้นคลิปนะครับ ชิดขวาไว้ลูกชิดขวาไว้ เฮ้ โอ้โหทางนี้จะลุยนิดนึงนะทุกคนแต่ก็สนุกดีครับ อ่ะค่อยๆเดินไปลูกค่อยๆเดินไป อ่าเนี่ยครับทุกคนตอนนี้เราเดินมาถึง จุด หน้าผาน้ำตกกาอ่างแล้วครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็สามารถเล่นน้ำได้นะเนี่ยครับ ไปครับเดี๋ยวลงไปเล่นน้ำตรงนี้กัน นี่ครับทุกคนตอนนี้เราเดินลงมาเล่นน้ำด้านล่างแล้วครับผมนี่ครับนี่เดี๋ยวซูมให้ข้างบนนะครับหน้าผาจะอยู่ด้านหลังพวกเรานะ อ่าตอนนี้แม่น้อยกับน้องเฟรมก็มาอยู่ที่ ลานน้ำตกกะอ่างแล้วนะครับโอ้โห อ่ะไถมาลูกไถมา นี่ ไถมาเลย โอเคนี่ กระโดดได้แม่กระโดดได้ลงมาเลย อ่านั่นแหละ โอ้อ่าว่ายมาเลยลูกเออไม่เป็นไรลูกอ่าว่ายมาว่ายมา โอเค แม่งกลัวหรอกมีชูชีพ โอ้โหอ่ะว่ายไปหาแม่ลูกว่ายไปหาแม่ โอเค ทุกคนครับเดี๋ยวลุงพลจะกระโดดน้ำให้ดูนะ นี่หนึ่งสองสาม ว้าว โอเค
เย็นสบาย
เยี่ยม แม่ไม่โดดบ้างเหรอ นี่ครับแม่น้อยก็เอาห่วงยางของ
ชุดแรง
น้องเฟรมมาเล่นนะครับ
ชุดแรง
อ่าน้องเฟรมไถลงมาเลยลื่นก็ไถมาลูก
ว่ายมาเลย
อ่าว่ายมาลูกอ่านั่นแหละ อ่าเดี๋ยวพวกเราพา มาขึ้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เออเออ นี่ครับ ทุกคนครับตอนนี้ พ่อพลแม่น้อยและน้องเฟรมก็ลงมาอยู่อีกชั้นหนึ่งของน้ำตกกาอ่างแล้วนะครับชั้นนี้ก็เล่นได้สนุกเหมือนกันนะครับน้ำไม่ลึกครับผม เนี่ยครับเดี๋ยวให้แม่น้อยกับน้องเฟรมลงมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้ครับเด็กๆสามารถนั่งบน ชั้นน้ำรินเนี่ยครับเล่นได้สบายๆเลยครับ นี่ครับเหมือนน้องผู้ชายคนนี้ครับก็นั่งอยู่บนห่วงยางนะครับสนุกเลยครับ นี่ครับ ตรงนี้น้ำไม่ลึกลูกเล่นได้อ่ายืนได้ลูกโอเค
เอาว่ายว่ายกัน
นี่ครับโอเค น้องเฟรมสูงประมาณเมตรยี่สิบเซนนะ
โอ้ย
ตรงนี้ยืนได้สบายโอ้ว่ายได้แล้ว โอ้โอ้โอ้ว่ายไกลว่ายไกลเขาใส่ห่วงยางวะน่ะ
ไม่ไม่
โอ้
หนูยางอยู่นี่
อ๋ออ๋อน้องเฟรมว่ายได้แล้วอ่ะไกลด้วยเก่งมากลูกตีมือพ่อหน่อย โอ้ว่ายได้หลายเฮือกแล้วเก่งมากลูกโอเคเดี๋ยวนะ ทุกคนครับชั้นนี้จะพิเศษนะครับตรงที่หินตรงนี้ครับสามารถที่จะเล่นสไลเดอร์ลงมาได้นะครับ แต่หินมันจะหนืดๆหน่อยนะต้องเอาน้ำสาดก่อนครับนี่อ่าถ่ายลงมาเลยลูก มันจะหนืดๆหน่อยแต่ก็พอเล่นได้นี่ โอ้โห ก็พอเล่นได้ <laughs> แต่มันจะลื่นหน่อยนะครับทุกคนอ่านี่แหละครับ โอเคเลย นี่ครับสนุกดี โอเคบ๊ายบายหน่อย นี่ครับทุกคนอ่า ตอนนี้เราอยู่น้ำตกกลางอ่างอ้าว น้องเฟรมแกล้งคุณแม่อยู่เหรอโอ้โหเดี๋ยวแม่น้อยกับน้องเฟรมจะข้ามแอ่งที่หกนะครับ เพื่อมานั่งน้ำตกลิน แอ่งที่เจ็ดตรงนี้นะครับนี่ ลงฝั่งนู้น โอ้ลำธารสวยมาก อ่า <laughs> เดินได้ลูกไม่ลึกไม่ลึกไม่ลึกลูก เออ
หนูกลัวแต่
ทุกคนครับตอนนี้พวกเราก็ขึ้นน้ำแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปกินข้าวเที่ยงกันครับผม นี่ลุงพลกับแม่น้อยน้องเฟรมก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับถึงเวลากินข้าวแล้วครับเดี๋ยวเราไปซื้อข้าวกันครับพอดีมาทริปนี้นะครับลุงพลไม่ได้มาทำกับข้าวเองนะครับเพราะว่าที่สวนไควะเนี่ยมีร้านอาหารมีร้านเครื่องดื่มแล้วก็มีร้านของกินบริการอยู่ใกล้ๆเต็นท์ที่ลุงพล ปักสมอแค่นี้เองครับไปครับเดี๋ยวลุงพลพาไปชมด้านในนะครับว่ามีร้านอะไรขายบ้างนะครับตอนนี้แม่น้อยก็ไปอยู่ที่ร้านตามสั่งนะครับผมเข้ามาแล้วครับ นะครับ เข้ามาด้านในนะครับ ก็จะมีร้านขายเครื่องดื่มนะครับ นี่ครับ ก็จะมีขนมเครื่องดื่มนะครับ มีเกือบครบทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารตามสั่งนะครับ ถัดมาจากร้านอาหารตามสั่งก็จะเป็น เอ่อร้านข้าวเหนียวส้มตำนะครับ ร้านนี้ก็อร่อยนะครับ ถัดมาจากร้านข้าวเหนียวส้มตำก็จะเป็นร้านขายลูกชิ้นทอดนะครับ ไม้ละสิบบาท ร้านนี้ก็อร่อยนะครับลุงพลมารอบที่แล้วก็ซื้อไปหลายไม้นะครับ ถัดมาจากร้านลูกชิ้นทอดนะครับ ก็จะเป็นน้ำแข็งใสครับ น้ำแข็งใสก็ถ้วยละยี่สิบห้าบาทนะครับ ก็อร่อยทุกร้านครับที่นี่ นะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ต้นครับที่สวนไควะนี้นะครับ มีร้านนอกเข้ามาขายได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกร้านไอศกรีมนะครับ ไอติมวอลก็มีนะ แต่เพิ่งออกไปตะกี้นี้นะครับ หรือว่าจะเป็นพวกเนี่ยครับโรตีก็มีนะครับ สวนไควะนี้มีของกินทั้งวันนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้อาหารบนโต๊ะของพวกเราก็มาเสิร์ฟพร้อมแล้วนะครับ ก็ จะมี ข้าว นะครับ ข้าวผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวนะครับ แล้วก็อันนี้ข้าวผัดหมูนะครับ
ข้าวผัด ข้าวไข่เจียวน้องแฟร์
ข้าวไข่เจียวของน้องเฟรมนะครับ
ส้มตำลูกชิ้น
อ่า ลูกชิ้นนะครับ เดี๋ยวขอทานข้าวก่อนแล้วกันนะครับนี่ครับ ครับ คนครับหลังจากที่เมื่อเช้าเนี่ยลุงพลพาเดินไปบนหน้าผาของน้ำตกกระอางนะครับ ตอนนี้ช่วงเย็นแล้วนะครับสี่โมงหลังจากที่กินข้าวเสร็จครับ เดี๋ยวลุงพลจะพาสำรวจขึ้นมาข้างบนนี้นะครับของข้างบนก็เป็นลานจอดรถ นี่
เป็นเป็นที่
ใช่
เดี๋ยว
อ๋อ ข้างบนไม่ใช่ที่กางเต็นท์นะทุกคน อ๋อ ถ้าคนมาจากเส้นนี้ ก็จะสามารถมา จอดรถลงตรงนี้แล้วก็ลงไปเล่น น้ำตกกระอางได้นะครับ ทุกคนครับตอนนี้เราเดินมา อีกประมาณห้าสิบเมตรนะครับ ก็มาเจอสะพานแล้วครับ ลุงพลก็เพิ่งเคยมาโซนนี้เนาะ เนี่ยครับ อ๋อโซนนี้เขาก็เป็นน้ำตกกระอางเหมือนกัน ที่ไหลมาจากด้านใน อ่าน้องเฟรมพาพ่อไปดูฝั่งนู้นไปโอเค อ่าตอนนี้พวกเราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะ เพื่อจะมาดูน้ำตกกระอาง อ๋อตรงนี้ก็เล่นน้ำตกได้ด้วย ทุกคนตรงนี้ก็คือด้านบนของน้ำตกกระอาง ที่ลุงพลไปอยู่บนหน้าผาเมื่อเช้าอะครับ อ่าตอนนี้พวกเราก็ได้มื้อเย็นแล้วนะครับป่ะ เดี๋ยวรอบนี้ไปทางขวานี่บ้างนะขาขึ้นมาด้านบนเนี้ยนะครับลุงพลมาทางซ้ายนะครับอ่ะป่ะเดี๋ยวตามแม่น้อยไปทางขวาครับ ตรงหน้าผาของน้ำตกกระอางได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็จะข้ามน้ำตก ไป สวนไขวะนั่นเอง อ่าเดินตรงไปเลยครับคนครับตอนนี้พวกเราก็เดินมาจนสุดลานจอดรถตะกี้นี้แล้วนะครับ
ไปไหนได้
อ๋อทางนี้ก็เป็นทางลงลงไปหน้าผาน้ำตกกระอางตะกี้นี้ได้ โอ้อ๋อจริงๆ ก็คือสามารถเดินวนได้นั่นเองแม่ ใช่ เดินวนลงไป เนี่ยครับทุกคนตอนนี้แม่น้อยกับน้องเฟรมก็กำลังเดินลงไปยังน้ำตกกระอางแล้วนะครับตอนนี้ได้ยินเสียงคนเล่นน้ำตกแล้วน้องเฟรมไปเลยจริงๆมันเดินวนเดินขึ้นได้ทั้งสองข้างเลย
ซ้ายขวา
เออเราก็เพิ่งรู้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงกว่าๆนะ บรรยากาศโอเคเลยครับ ใบไม้เขียวขจีสวยงามครับนั่นแหละครับ เงาแดดสะท้อน น้ำนะครับนั่นแหละคือน้ำตกกระอางครับ ทุกคนครับตอนนี้น้องเฟรมกับแม่น้อยก็ลงมาถึง ลำธารของน้ำตกกระอางแล้วครับ นะครับเดี๋ยวตามน้องเฟรมกับเต็นท์กันพวกเรา อ่าเดี๋ยวให้แม่น้อยกับน้องเฟรมเดินด้านบนนะครับนี่ อ่าตอนนี้พวกเราก็มาถึงทางข้ามลำธารน้ำตกกระอางแล้วครับไป เดี๋ยวข้ามตรงนี้ก็จะไปถึง จุด กางเต็นท์ จุดที่สามแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราข้ามตรงนี้ครับเหมือนที่เมื่อเช้าเรามานั่นเอง โอ้โห นี่ครับ น้ำก็พอมีให้เล่นนะครับ ครับคุณพลไม่เล่นนะนะเย็นนี้ เพราะว่าเมื่อเช้ามาเล่น ค่อนข้างนานแล้วครับผมอ่ะไปเดี๋ยวเราไปกลับเต็นท์กันครับ โอเคครับสำหรับพาทัวร์น้ำตกกระอ่างด้านบนนะลุงพลก็ไม่เคยขึ้นไปด้านบนตะกี้นี้เหมือนกันครับแล้วก็เราก็ได้อาหารเย็นมาด้วยนะครับผมก็คือข้าวเหนียวไก่ย่างนั่นเอง อ้าวว่าไงสาวๆ ทุกคนครับตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มกว่าๆแล้วนะครับทุ่มสิบหกนาทีครับพวกเราก็กินข้าวมื้อค่ำกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลุงพลพาไปดูบรรยากาศยามค่ำของสวนไควะ ตอนนี้ อุณหภูมิก็ ยี่สิบเจ็ดองศานะก็อากาศกำลังดีครับนี่คือ บรรยากาศตอนทุ่ม สิบหกนาทีนะครับของสวนไควะ ก็เรากินมื้อค่ำกันเรียบร้อยแล้วครับอ่าน้องเฟรมวิ่งไปแล้วครับไป อ่าเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ ห้องน้ำสวนไควะนี่ก็จะเป็นห้องน้ำยามราตรีครับผม ตอนนี้แม่น้อยก็จะพา น้องเฟรมนะครับมาแปรงฟันอ่ากินข้าวเสร็จแล้วก็แปรงฟัน โอ้เธอคึกอะไรเนี่ยฮะคุณเฟรม สนุกนะสิมาเที่ยวกางเต็นท์ใช่ไหมลูก โอ้โหนี่เธอแปรงฟันเองเลยเหรอฮะ โอ้โหดูดูโอ้โหโชว์ใหญ่โชว์ใหญ่เอ้าเอ้า <laughs> อ่ะแปรงซี่ในด้วยสิลูก โอเค เดี๋ยวไปดูอีกมุมหนึ่งแล้วกันครับ นี่ครับ มุมนี้เดินเข้าไปก็จะเป็นในส่วนของ ห้องน้ำผู้ชายนะครับ ที่ลุงพลพามาดูเมื่อเช้านี่ อ่านี่ครับ นี่คือโซนห้องน้ำผู้ชายนะ อ่าตอนนี้สาวๆก็แปรงฟันเรียบร้อยแล้วครับไปครับ กลับไปเต็นท์อ่าวิ่งไปเลย ระวังชนเชือกนะลูก อ่าตอนนี้เราวิ่งกลับเต็นท์นะครับ ส่วนโซนร้านขายของเมื่อกลางวันที่ลุงพลมาซื้อข้าวกินนะครับ โซนนี้ปิดหมดแล้วครับโซนนี้นะทุกคนลุงพลแจ้งไว้ให้ทราบนะครับโซนนี้ถ้าใครไม่ได้ทำกับข้าวนะครับก่อนสี่โมงเย็นทุกคนต้องสั่งมื้อเย็นไว้ก่อนเลยนะครับเพราะร้านที่นี่นะครับสามโมงเย็น ไม่เกินสี่โมงเย็นก็ปิดแล้วครับ โอเคโอ้น้องเฟรม โอเคครับทุกคนสำหรับคืนนี้พวกเราขอตัวเข้านอนก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ รุ่งเช้าครับผมสวัสดีเช้าวันที่สองครับทุกคนวันนี้พวกเราก็เริ่มเก็บเต็นท์แล้วนะครับอ่าเนี่ยครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงตรงแล้วนะครับผมพวกเราก็ไปเล่นน้ำกินข้าวอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม แม่น้อยก็ค่อยๆเก็บไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ส่วนน้องเฟรมก็กินข้าวเสร็จก็ นั่งกินขนม อร่อยเลยเดี๋ยวบ๊ายบายซิน้องเฟรมโอเคอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับนี่ครับอ่า อ่าตอนนี้การเก็บเต็นท์ของพวกเราก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับทุกคนเต็นท์เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เหลืออีกของเล็กๆน้อยๆครับก็แม่น้อยน้องเฟรมก็ช่วยกันแบบเหงื่อท่วมตัวเลยนะครับ <laughs> นี่ครับนี่ครับ โอ้ช่วยเก็บช่วยเก็บโอเค ทุกคนครับตอนนี้พวกเราก็เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมเดินทางกลับแล้วครับผมสำหรับคลิปพากางเต็นท์นะครับสวนไควะคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่องพาลูกสาวเที่ยวเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายอ่ะป่าแม่ป่า โอเคครับ ไปกลับแล้ว